ครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผู้โดยสารขึ้นรถแอปมากครับเป็นร้อยๆเลยครับหลายร้อยคน ใครอยู่ใกล้เคียงก็เข้าตรวจสอบได้ครับสนามบินสุวรรณภูมิ มีมากจริงครับ ตอนนี้เราจอดอยู่ตรงช่องสี่นะครับ ก็จะมีผู้โดยสารเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับ ใครอยู่ใกล้เคียงสุวรรณภูมิก็ตรวจสอบได้ครับด่วนมากครับนี่เยอะจริงๆครับ มหาศาลครับเป็นเรียกว่าหลายร้อยชีวิตเลยนะครับ เรียกว่ามีกันเป็นพันๆวันหนึ่งเยอะครับ วิ่งกันทั้งวันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ